เมื่อสักครู่คุณเราทุกท่านได้ฟัง ราชนิกุลนะครับ
ราชนิกูลครับ
มีราชนิกุลแหกคอกด้วยมีในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับ
สามราชนิกุลสายแดง แล้วเขาบอกว่าหยุดใช้หม่อม และตามไปใช้ชินวัตรของพ่อมึงก็ดีนะคนแรกก็คือหม่อมราชวงศ์มาลินีจักรพันธ์หม่อมที่สองคือหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลจำได้ใช่ไหมไอ้ปื้มจำได้ใช่ไหมครับ แล้วหม่อมที่สามหม่อมหลวงมิ่งมงคลโสนกุลใช่ไม่ใช่ก็ไปคุยกันเองในราชนิกุลแล้วกัน
เพิ่ม ครับ
นะครับ
นั่นก็เป็น เขาเรียกว่าราชนิกูล
แหกข้อ
แหกคอก
สายแดงสายแดงนะหม่อมปลื้มนี่ชัดเจนนะไปอยู่กับรายการเสื้อแดงทำทีวีเสื้อแดงชัดเจน
ครับ พิธีกรเราผันตัวไปยกป้ายแล้วครับ <laughs> เอาละครับช่วงต่อไปนะครับพบกับกองทัพธรรมปรบมือต้อนรับพี่มั่นแม่นกะการดีครับ
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ถามว่าเช็คข่าวพี่น้องที่จะมาเนี่ยเป็นยังไง ทุกคนก็ยังยืนยันนะครับว่างานนี้มืดฟ้ามัวดินแน่นอนครับ ทางเราก็ มีแหมมาพูดปุ๊บโอ้โห โตโยต้าวีออสบอลเทาสอเสือออ่าง9870จอดอยู่ไหนไม่รู้ไปเลื่อนรถด้วยครับ <laughs> มีแค่นี้ครับจอดอยู่ไหนไปช่วยเลื่อนรถด้วยครับนะครับ ก็ต่อนะครับดังนั้น ทางทีมที่ดูแลเรื่องความเป็นอยู่เพื่อให้พี่น้องได้อยู่อย่างมีความสุขนะครับดังนั้นจึงสั่ง ห้องน้ำ ตอนนี้ฝ่ายชายนะครับ เดี๋ยวเขาจะพิธีกรจะขึ้นมาประกาศครับฝ่ายชายเนี่ยแถวนี้จะไม่มีจะเป็นฝ่ายหญิงทั้งหมดนะครับห้องน้ำห้องส้วมห้องอาบฝ่ายชายจะย้ายไปอยู่กำแพงด้านนู้นครับด้านหลังกำแพงด้านนู้นนะครับเราก็ให้ผู้ชายได้อาบน้ำอย่างสบายใจนะครับ ระยะเขาเรียก ทำห้องโล่งๆให้นะครับผู้ชายแล้วก็ตั้งถังน้ำไว้เรียงไว้เรียงไว้นะครับอาบสบายผู้ชายไม่ต้องอายกันอาบเต็มที่นะครับโอเคนะครับ แล้วก็ที่ปัสสาวะชายก็จะทำเพิ่มด้านนู้นให้ด้วยนะครับเพื่อความสะดวกครับได้ข่าวว่ากำแพงตอนนี้ก็เลิกกลิ่นก็หายไปแล้วกำแพงครับกำแพงวัดกับกลิ่นหายไปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับมีการเตรียมที่ให้นะครับตรงนี้เตรียมต้อนรับพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ส่งผัก มาให้เป็นรถเพื่อต่อต้อนรับพี่น้องที่จะมานะครับเราเลยมีผักมาอะไรมาเยอะมากนะครับถ้ายังไงที่เคยส่งมากรุณาโทรบอกเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องโรงครัวด้วยครับว่าผักเข้ามาได้หรือยังเพราะว่าบางทีผักอาจจะมาชนกัน 2-3 คันแล้วจะทำไม่ทันนะครับนี่ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจกันตรงนี้นะครับช่วยเหลือกันครับ แต่นี้สิ่งที่พูดตรงนี้ก็คือเพื่อเห็นภาพว่าตอนนี้เราเตรียมพร้อมต้อนรับพี่น้องแล้วแล้วก็แจ้งข่าวว่า เก้าอี้ใครเอาไปไว้ใกล้ที่นอน ก็เอามากลับคืนบริเวณที่เขาเตรียมกับสำหรับตั้งที่แถวนี้ด้วยนะครับเอามาคืนด้วยนะครับ เก้าอี้เอามาคืนแล้วก็คืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้ เต็นท์ที่กลางอยู่ในถนนเส้นกลางเนี่ยด้านหลังๆนู่นนะครับ ก็ขอบอกว่าให้เก็บให้เรียบร้อยแล้วเดินมาเบิกยาทากันยุงที่กองอำนวยการนะครับเพื่อที่จะทากันยุงแล้วก็นอนแล้วก็ปีที่ว่างๆให้ตอนรับพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัด แล้วถ้ามีคนถามโทรมาถามว่า จองที่ให้ด้วยขอเต็นท์2หลังจังหวัดนั้นก็ขอ2หลังอำเภอนั้นก็ขอ2หลังผมขอยืนยันนะครับว่าใครจะติดต่อตอนนี้อยากได้เต็นท์นะครับ ไม่ต้องขอ ไม่มี มันมีอยู่เท่านี้แล้วมันเต็มหมดแล้วมันไม่มีที่จะกางเต็นท์แล้ว นะครับขอยืนยัน ว่า มาถึงเมื่อไหร่ เข้ามาตรงไหนมันว่างพี่น้องที่นี่ก็จะแบ่งให้นอนเนาะแบ่งกันนอนนะครับแบ่งกันนั่งแบ่งกันนอนนะครับยืนยันว่าเราจะเคลียร์ตรงนี้ ส่วน การขยับขยายเราก็จะขยับขยายไปอีกนะครับด้านนู้นนะครับเราก็เตรียมนะครับตรงนู้นก็พอว่างอยู่พี่น้องไม่ต้องห่วงเวทีนี้เต็มเวทีด้านหลังก็มีที่ให้พี่น้องได้พักอยู่เป็นเครือข่ายเดียวกันเป็นเวทีเดียวกันร่วมกันต่อสู้กันครับไม่ต้องห่วงที่หลับที่นอนพอมาเต็มตรงนี้ก็เถิบต่อไปเรื่อยๆได้นะครับช่วยกันอยู่ด้วยกันตรงนี้ นี่คือสิ่งที่จะขอความร่วมมือตรงนี้เรื่องเก็บเต็นท์แต่แล้วก็จะบอกพี่น้องด้วยว่าถ้าพี่น้องมาเยอะๆมากๆรู้สึกว่าไม่มีที่จริงๆเนี่ย พี่น้องที่กางเต็นท์อยู่บนเกาะตั้งแต่เลยไปตรงนี้ไปอาจจะต้องถูกขึ้นเวทีขอผมอาจจะขึ้นเวทีขอความร่วมมือพี่น้องช่วยเก็บเต็นท์นะครับพี่น้องมาเยอะไม่มีที่จริงๆอาจจะต้องทุกคนอาจจะต้องไม่มีสิทธิ์ใครได้กางเต็นท์ในที่นี่เลยในคืนวันที่24เพื่อรอรับมวลมหาประชาชนอย่างเงี้ยพอทำได้ไหมครับ ถ้าถึงวันนั้นจริงๆพี่น้องมาเยอะมหัศจรรย์จริงๆเราอาจจะต้องเสียสละความเป็นส่วนตัว ไม่ใช่ว่าพี่น้องมาจากทางไกลมาถึงยุงกัดไอ้เราแล้วนอนสบายในเต็นท์ช่วยเขาก็นอนเบียดกันแล้วก็นอนโล่งๆอยู่คนเดียวยุงก็ไม่กัดผมว่าคนมาก่อนเนี่ยเอาเปรียบพี่น้องมากเกินไปนะ ไม่รับแขกไม่รับแขกดังนั้นเราจะช่วยกันรับแขกทุกคนขอกันตรงนี้ ทีนี้ผมมี เหมือนเรื่องเล่าเมื่อวานวันนี้ผมก็อยากจะเล่าอีกเรื่องหนึ่ง ในฐานะที่เป็นครู สอนหนังสือมาก็20 ปี อบรมนักเรียนที่อยู่ในเขตอำเภอ ผมอบรมนักเรียนเยอะ แล้วก็ทุกคน เราก็เรียกเด็กทุกคนที่อบรมว่าเป็นลูก ผมอบรมนักเรียนคนสร้างชาติ อบรมเยอะมาก ทุกวันนี้รุ่นแรกๆนี่ก็คงทำงานกันเยอะละ ทุกคนบอกว่าหัวใจที่ถูกปลูกฝังให้เป็นคนสร้างชาติเนี่ย มันไม่มีทางละลายได้ มันจะอยู่ในใจเขาอยู่ในใจทุกคน วันนี้ ผมเรียกเด็กๆทุกคนว่าลูก ลูกๆของผม ที่ผ่านการฝึกอบรมคนสร้างชาติ ผ่านที่เรียกผมว่าพ่อเนี่ยไม่ต่ำกว่า10,000 คนเนี่ย วันนี้ วันนี้ประเทศชาติเนี่ย ต้องการคนสร้างชาติจริงๆ ลูกๆอยู่ที่ไหน ที่เรียกผมว่าพ่อเนี่ยลูกๆอยู่ที่ไหน วันนี้ประเทศชาติต้องการลูกๆทุกคนแล้วครับ ทุกครั้ง เวลาเราพูดว่าเราเป็นคนสร้างชาติเราจะถามที่หัวใจเรา หัวใจของคุณเนี่ย เป็นคนสร้างชาติหรือยัง ทุกครั้งที่เราถามกันเราจะถามที่หัวใจเรา ขออนุญาตนะครับนิดนึง ผมจะบอกว่า เรานี่แหละคนสร้างชาติ ปั๊มที่หัวใจทุกครั้ง นี่คือการปั๊มบอกให้ลูกๆว่าถึงเวลาแล้ว เรานี่แหละคนสร้างชาติ วันนี้ พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ หัวใจของทุกคน ไม่ต้องปั๊ม มันฝังในจิตใจและวิญญาณแล้วว่าเป็นคนสร้างชาติ และขอบอกเลยว่าวันที่ 24 นี้ เราจะประกาศศักดา ว่าคนที่มาที่นี่ จะมาสร้างชาติร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยกันขอบคุณครับ
พี่น้องครับนี่ถ้าคนในทำเนียบมันได้ยินพี่มาดแม่นบอกเรานี่แหละคนสร้างชาติมันคงตอบโต้ว่าเรานี่แหละคนขายชาติ วันนี้มันคงขายชาติกันสนั่นไปแล้วครับพี่น้อง ไม่ขายมันคงไม่รวยขนาดนี้เนาะ
ไปไม่ถูกเลยแหมพูดความจริงไปไม่ถูกเลย